กลุ่มวัสดุปิดผิวภายนอกก็เริ่มต้นตั้งแต่สีเลย สีก็จะเป็นตัวทาเคลือบผิวภายนอกอาคารนะครับ สีก็จะมีสีพ่น texture ทรายล้างกรวดล้าง มีอลูมิเนียม มีไม้เทียม หินจริง หินสังเคราะห์ กลุ่มเหล่านี้จะเป็นพวกวัสดุที่ใช้ปิดผิวภายนอกอาคาร ก็จะมีวัตถุประสงค์ในการเลือกใช้แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยงาม การติดตั้ง budget งบประมาณ แล้วก็เรื่องของ mood tone อาคาร เลือกใช้กลุ่มวัสดุที่เรียกว่าตัวเองถนัด อย่างเช่น ถ้าเป็นของเราเองเนี่ยอย่างบริษัทก็จะเลือกใช้พวกวัสดุปิดผิว อย่างเช่นพวก stone veneer สีพ่น texture นะครับ พวกนี้เป็นหลัก ตามไปถึงเรื่องการเตรียมผิวผนังของงานติดตั้งวัสดุเปลือกอาคาร หรือวัสดุหุ้มผิวภายนอกอาคาร งานกระเบื้องก็จะมีการเตรียมผิวที่ต้องมีการทดระยะความหนาของวัสดุ จะต้องมีการกวาดหน้าลาย เช่นพวก stone veneer ก็จะต้องมีการเตรียมผิวเรียบ บางพื้นที่อาจจะต้องรวมไปถึงการทำกันซึมเพิ่มเติมด้วยถ้าพื้นที่ตรงนั้นมีความเสี่ยง เช่น ผนังตรงนั้นอยู่ใกล้สระว่ายน้ำหรือบ่อกลุ่มทาสี ถ้าเป็นทาสีทั่วไป นอกจากการฉาบผิวเรียบแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้าเพิ่มเติมก็อาจจะเป็นเรื่องของการ